ที่บ้านหนองแต้นี่จะใช้น้ำประปาเป็นน้ำดื่มน้ำบริโภค พวกผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าคุณภาพน้ำมันจะกินได้ไหมดีไหมพ่อแม่ปู่ย่าตายายพากินมาก็กินมาตามความเชื่อก็ลูกหลานก็กินตาม
ในโครงการนี้เนี่ยก็เกิดจากทำงานร่วมกับทางคณะแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วเขาก็พบว่าในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเรื้อรังเนี่ยค่อนข้างสูงรวมถึงเขามีปัญหาสุขภาพอื่นๆด้วย ซึ่งทางคณะแพทย์ขอนแก่นเนี่ยเขาก็จะพยายามหาสาเหตุเพื่อให้สุขภาพของชาวบ้านเนี่ยดีขึ้น คือก่อนหน้านี้เราได้ลงพื้นที่แล้วก็เก็บตัวอย่างน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ลำน้ำพอง ซึ่งมันเป็นแหล่งต้นน้ำของคนขอนแก่นรวมถึงจังหวัดข้างใต้ด้วย แล้วก็พบว่าปนเปื้อนเคมีอันตรายอย่างพวกโลหะหนัก พวกสารกำจัดศัตรูพืช เจอพวกโลหะหนักพวกนี้อยู่ในตะกอนดินใต้น้ำซึ่งมันไม่ได้ไปไหนเพราะเราไม่ได้กำจัดมัน สิ่งที่พบก็คือว่าชาวบ้านดื่มน้ำผุดธรรมชาติน้ำบ่อธรรมชาติหรือน้ำที่เขาดื่มเนี่ยเพราะว่ามันใสเพราะว่าดูแล้วมันสะอาดปลอดภัยใสไม่มีสีแต่ไม่มีใครตั้งคำถามว่าปลอดภัยไหมมีอะไรอยู่ในนั้นไหม
พอหลังจากที่คณะแพทย์ได้มาตรวจชาวบ้านก็เลยต้องตื่นตัวเอาน้ำมาให้ตรวจน้ำที่ใช้กินใช้ดื่มทุกวันมีสารเช่นแมงกานีสปรอททองแดงที่สำคัญก็มีไกลโฟเซตและก็พาราควอตจากยาฆ่าหญ้าเพราะว่าแหล่งน้ำของเรามันอยู่ใกล้กับท้องไร่ท้องนาชาวบ้านก็จะใช้ยาตัวนี้ในการกำจัดหญ้า
ซึ่งตอนแรกคือที่เรามาเริ่มโครงการคือชาวบ้านแทบไม่ได้มีอยากจะมีส่วนร่วม แต่พอหลังจากนั้นที่เราให้ข้อมูลไปเรื่อยๆจัดกิจกรรม LRP ไปเรื่อยๆเนี่ย ชาวบ้านมาบ่อยขึ้นเราจัดสถานีตรวจวัดน้ำให้นวัตกรเป็นคนช่วยตรวจให้ด้วยโดยใช้เครื่องมือของเราเนี่ยชาวบ้านนี่ขนเอาน้ำมาตรวจมากขึ้นคือเห็นจากจำนวนหิ้วน้ำมาก่อนที่จะไปทำไร่ทำนาก็ขอหิ้วน้ำมาตรวจก่อนนั่นเหมือนกับว่าเขาเริ่มตั้งคำถามกับน้ำของเขาแล้วแล้วเราก็เลยหาเครื่องมือที่เป็นนวัตกรรมเนี่ยที่มันใช้ง่ายๆที่คนทั่วไปใช้ได้เนี่ยแล้วก็ฝึกนวัตกรของชุมชนขึ้นมาที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านโดยที่เป็นผู้นำส่วนของตรวจวัดคุณภาพน้ำเนี่ยเริ่มต้นโครงการเลยเนี่ยมี2ตัวที่เราส่งมอบให้ชาวบ้านได้ใช้งานเองเครื่องอ่านวัดการเปลี่ยนแปลงของการปนเปื้อนโลหะในน้ำมีตรวจแมงกานีสตรวจทองแดงกับอีกอันหนึ่งก็เป็นชุดตรวจง่ายๆที่ตรวจหาพวกไกลโฟเซตพาราควอตจุ่มแล้วก็ดูสีว่ามีไม่มีอันนี้คือเป็นเครื่องมือสกรีนเบื้องต้น
แต่ก่อนเนี่ยผมก็คิดว่าเทคโนโลยีที่อาจารย์ได้มาสอนมันเป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องที่ชาวบ้านจะเข้าถึงได้ยากแต่พอได้มาสัมผัสจริงๆเหมือนเราเล่นโทรศัพท์มือถือแต่ก่อนก็ไม่มีใครเล่นได้ไม่มีใครกล้ามันเหมือนกันขอแค่เราเปิดใจกับมัน มันภูมิใจนะครับภูมิใจมากที่ได้ทำเพื่อหมู่บ้านช่วยหมู่บ้านช่วยชาวบ้านในการตรวจน้ำมันก็มีความสำคัญทำให้เรามั่นใจและแน่ใจได้ว่าเราใช้น้ำที่สะอาดและก็ช่วยในการที่ทำให้ชาวบ้านลดการใช้สารเคมีจากการฉีดฆ่าหญ้าทุกปีก็อาจจะลดลงมาเป็น2ปี3ปีต่อครั้งบ้านหนองแต้นี่เป็นบ้านที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำแต่ต้องซื้อน้ำจากบ้านที่อยู่บนเขามาดื่มมากินผมก็เลยคิดว่าบ้านเรานี่น่าจะเป็นบ้านที่ผลิตน้ำเพื่อที่จะจำหน่ายให้บ้านอื่นมากกว่าที่เราจะเอาน้ำจากที่อื่นมากิน
อย่างบ้านหนองแต้ที่เราทำครบทุก process เนี่ยปรากฏว่าอัตราการเกิดโรคไตเรื้อรังของเขาเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลย นะคะก็คือปริมาณ การเกิดความชุกของโรคเนี่ยลดลง ซึ่งมันก็อาจจะเกิดจากสิ่งที่เราทำก็ได้ สิ่งสำคัญก็คือว่าชาวบ้านมีความตระหนักในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเอง ทั้งการใช้ชีวิตความเป็นอยู่อาหารการกิน รวมถึงเรื่องน้ำด้วย